พี่สาวกางเกงตัวนี้น่าทึ่งจริงๆ มันสบายมาก ปกปิดเนื้อทำให้ดูผอมลง โดยเฉพาะผู้ที่มีพุงใหญ่สะโพกกว้าง คุณแต่งตัวเหมือนฉัน สะดวกสบายเป็นมิตรกับร่างกาย ปิดบังเนื้อให้ดูบางและสูงขึ้น ทันสมัยและอ่อนเยาว์ เหมาะกับผู้หญิงอายุมากกว่า 30 ปี
ขอบเอวเป็นยางยืด ดูดีมากถ้าคุณใส่มันแบบสบายๆ ยกขาของคุณให้สูงได้ด้วย แต่แรงแค่ไหนก็ไม่โป๊ น้องๆ ลองด่วนๆ ครับ
ออกไปเที่ยวกับเพื่อนสิ เธอคิดว่าฉันใส่กระโปรง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า จริงๆ แล้วมันเป็นกางเกงนะ เพื่อนของฉันชอบมันมาก ทุกคนสนใจที่จะขอลิงก์จากฉัน อาจเป็นกระโปรงหรือกางเกงก็ได้ ฮากามะสะดวกมาก แนะนำให้น้อง สวยและสะดวกสบายจริงๆ ที่สำคัญคือมันเข้ากันดี ใส่ยังไงก็ดูดี
ใส่สบายระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้น การออกแบบลวดลายก็ดีมากเช่นกัน ฝีมือประณีตคุณภาพชื่อดัง ใช้งานได้หลากหลายและดูดีเมื่อสวมใส่ ใส่ไปทำงานพักผ่อนออกเดทช้อปปิ้งได้ แสดงความสง่างามและมีเสน่ห์ มี 3 สีไอ 40 กิโลกรัมลบ 80 กกใส่ได้ น้องๆที่ชอบเสื้อผ้าคุณภาพสูง คุณสามารถซื้อและลองดู ขายตรงจากโรงงานรับประกันคุณภาพ จัดส่งฟรีถึงบ้านคุณ ราคากิจกรรมชั่วโมงสุดท้าย รีบซื้อเลย